สวัสดีครับ คลิปนี้ A2P TV ขอนำเสนอการสมัคร AIMETAFI อ่านว่า AIMETAFI นะครับ AIMETAFI AIMETAFI นะครับ เมื่อเราได้รับลิงก์มาแล้วนะครับ AIMETAFI รับลิงก์มาเราก็กดเข้าไปที่ลิงก์เลยครับ หรือจะนำลิงก์ไปที่ Chrome ก็ได้นะครับ นะคัดลอกลิงก์ ไปทำการ สมัครที่ Chrome เพื่อที่จะสะดวก ในการทำงานและ มีการติดตั้งที่หน้าจอ เราก็คัดลอกลิงก์นี้ไปทำที่ Chrome นะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น นะเราก็กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วนะครับเริ่มต้น ก็จะทำการ สมัครโดยใส่อีเมลนะครับใส่อีเมลของเราไปที่ ช่องนี้ครับ ใส่อีเมลที่ถูกต้องใช้งานได้ใส่ลงไป พร้อมกับตั้งรหัสผ่าน 8 ตัวนะครับ ซึ่งมีครบสูตรก็คือมี ตัวอักษรตัวใหญ่อักษรตัวเล็ก มีตัวเลข และอักขระ รวมกัน อย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับ หรือตัวที่เราจำได้อย่างน้อย8ตัวอักษร เพราะฉะนั้นมี2อย่างเองอีเมลกับ password อันนี้ของผู้แนะนำนะครับแล้วก็มากดสี่เหลี่ยม ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กด sign up นะครับดูด้วยครับเนี่ยสีม่วงๆมันจะเป็น sign up นะครับ กดไปเลยครับ sign up ก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้นะครับ นะกดไปแล้ว sign up กด sign up เขาบอกว่านะลองขยายดู นะ please sign in your account and start the adventure เขาจะส่ง เนาะอันนี้เป็นรายละเอียดที่เรายังต้องรอนะรอก่อนยังไม่ต้องกรอกนะยังไม่ต้องกรอก นะเพราะถ้ากรอกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นล็อกอินก็รอสักครู่รอเพื่ออะไรครับ นะหลังจากเรากรอกหน้าหนึ่งไปแล้วหน้าสองเรายังไม่ต้องกรอกเราไปที่อีเมลเลยครับ ไปที่อีเมล นะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนที่2คือไปที่อีเมล นะไปเปิดอีเมลนะครับเพื่อที่จะ verify แล้วกดไปที่ภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับ ตัวสีฟ้าๆในอีเมลกดไปปุ๊บ ครับ กดไปแล้วนะครับเนี่ยมันจะโหลดมานะโหลดมามี2บรรทัดเนี่ย ก็ไปอ่านดูนะครับนี่นะ Your email has been verified เรียบร้อย นะครับ You can now sign in นะ with your new account เห็นไหมเขาให้ไป เปิด account ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ sign in เราก็ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือ account เนี่ย sign in เห็นไหม log in นะข้างล่างเป็น log in นะสีม่วงๆเนี่ยเป็น log in เมื่อกี้นี้เป็น sign up ตอนนี้เป็น log in อ่ะ ใส่อีเมลที่เราไปสมัครเมื่อสักครู่นี้พร้อมกับ password ที่เราจดไว้แล้วนะครับ แล้วก็จำได้ นะสองอย่างเองนะครับ แล้วก็ กด sign in ครับ มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ นะ AMFI account มีหน้าคนนะครับ มีข้อมูลนะครับ แล้วเราก็เลื่อนดู นะมี total sale นะ total sale มีด้านซ้ายเซลด้าน ขวาเซลเนี่ยนะ มี left มี right นะครับ เลื่อนไปดูเลื่อนไปดู แล้วก็จะมีอีเมลของเรานะแล้วก็มีอะไร นะ copy link left copy link right นี่แหละคือลิงก์แนะนำให้กดลิงก์ตรงนี้ ถ้าเราจะกดลิงก์ตัวแรกก็เป็น left ด้านซ้ายนะครับ นะ ด้านล่างก็เป็นด้านขวาเพื่อที่จะเอาไปแนะนำ สมาชิกต่อ นะครับ และอย่าลืมเนี่ยมาดูเนี่ยดูไล่มาปุ๊บปุ๊บใต้ นะใต้ลิงก์แนะนำปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวเนี่ยมี เหรียญที่เรา ได้รับนะครับ เราได้รับละ2,000 เหรียญ AMFI นะ MFI นะ มีมูลค่าตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้ 1.2 ดอลลาร์ ในวันข้างหน้านะในเดือนถัดไปนู่นนู่นนู่นนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะแค่อยู่เฉยๆไอ้ราคานี่มันก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าในตลาดในระบบเขาทำงานกัน นะมีคนมากมายในชุมชน มีการซื้อการขายราคามันก็จะเปลี่ยน นะปัจจุบันนี้ 1.2 ดอลลาร์หรือราคา 0.02 ตัว นะครับ 03 ตัวแล้วก็นะครับ 02 ตัว 3 ตัวแล้วก็เลข 6 นะครับ อ่ะลองดู นะก็เลื่อนดูต่อไปเลื่อนดูต่อไปนะเนี่ย ก็จะมี USDT มี Manager เนี่ยลองมากดดู มีข้างซ้ายนี่สมัครไปแล้วมี 3 คนแล้ว ข้างขวายังไม่มีใช่ไหม ก็เลื่อนมาก็เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการสมัครง่ายๆนะสมัครง่ายที่สุดแล้วนะ 2-3 ขั้นตอนเอง นะครับ ก็ขอให้กดติดตามช่อง A2P เพื่อจะได้มาดูสิ่งที่ดีๆต่อไป ครั้งหน้าเวอร์ชั่นต่อไปก็จะมีการถอนเหรียญนะครับ ถอน USDT หรือก็นะนำ USDT ไป invest ลงทุนได้ เพราะฉะนั้นของฟรีก็ยังมีอยู่ในโลกนี้นะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่ได้รับครับ ก็ขอให้กดติดตามช่อง A2P ไว้นะครับ สวัสดีครับ